อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะมีสมาชิกถามมานะคะว่าเอ่อเรื่องเกี่ยวกับทางสามแพร่งอะค่ะจริงไหมอะคะว่าบ้านที่อยู่กับทางสามแพร่งเนี่ยจะไม่ดี แต่ถ้าเกิดเป็นร้านค้าเป็นทำธุรกิจ แต่ถ้าตรงกับทางสามแพร่งเนี่ยจะดีมากกว่าค่ะ
ครับ
หรือว่าขึ้นอยู่กับเฉพาะดวงเจ้าของบ้านเขา
ทางสามแพร่งเนี่ย
ค่ะ
มันมีทั้งดีและมีทั้งไม่ดี
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับองศาของบ้าน
ค่ะ
ได้รับไว้สมพงษ์ไหมลงตัวไหม
ค่ะ
ถ้ารับไว้สมพงษ์และลงตัว บ้านอยู่อาศัยเจอทางสามแพร่งก็ดีได้
ค่ะ
ร้านค้าก็ดีได้
อืม
สำนักงานก็ดีได้
อืม
แต่โรงงานเนี่ยไม่ดี
อ๋อ
ครับเพราะงั้นโรงงานเนี่ยไม่ควรมีแต่ถ้าโรงงานก็มีสำนักงาน
ค่ะ
ถ้าตั้งสำนักงานไว้ตรงกับสามแพร่งแล้วเป็นองศาที่ถูกต้อง
ค่ะ
ก็ดีได้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในระบบฮวงจุ้ยนั้นดีที่สุดก็มีตัวไม่ดีอยู่ตรงนั้นด้วย
อืม
ไม่ดีที่สุดก็มีตัวตัวดีอยู่ตรงนั้นด้วยเพราะงั้นทั้งหมดจะมองอยู่ที่ว่าสมพงษ์หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นสมพงษ์หรือเปล่าข้อแรกเราจะดูตัวองศาของบ้าน
ค่ะ
ข้อที่สองเราจะดูดวงของเจ้าบ้าน
ค่ะ
ครับแล้วข้อที่สามดูจากการกระทำการกระทำก็คือเช่นเราไปตกแต่งหรือเราไปไปย้ายเข้าไปเป็นครั้งแรกการย้ายเข้าบ้านเนี่ยก็สำคัญ
ค่ะ อืม อ๋อ
ถ้าเลิกไม่ถูกต้องดีๆมันก็ไม่ดีได้
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นจึงไม่ทางสามแพร่งจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเป็นจะเป็นบ้านหรือเป็นเอ่อร้านค้าจะดีหรือไม่ดีไม่ใช่ขึ้นอยู่กับทิศทางที่ตั้งรับ
ทิศทาง ครับทิศทางตั้งรับถูกต้องไหม
นะคะ ค่ะโอเค
และดวงเราสมพงษ์ไหม
ค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับ